بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد ครับอัลฮัมดุลิลลาห์กลับมาพบกันอีกครั้งใน บทเรียนของพวกเรา ในเรื่องที่เกี่ยวกับความมหัศจรรย์ของอัลกุรอานุลกะรีม ความยิ่งใหญ่ และความสละสลวยของอัลกุรอาน ครับก็อัลฮัมดุลิลลาห์ หวังว่าการ เรียนรู้หรือว่าบทเรียนของพวกเรา จะเป็นประโยชน์ อาจจะเพิ่มอีมาน จะเพิ่มความสุข ทั้งโลกนี้และโลกหน้า และก็จะเพิ่มความรู้ที่มีประโยชน์อย่างมากมาย ก็ขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้พระองค์ทรงเปิด และก็ทรงสอน ความรู้ที่มีประโยชน์ให้แก่พวกเรา และก็ขอให้มันเกิดประโยชน์ให้แก่พวกเราด้วย ครับพี่น้องครับก็มาดู จากความสละสลวยของอัลกุรอาน และความ บาลากะห์ ในเรื่องของการใช้สำนวน หรือว่าใช้คำพูด หรือว่าการ ให้แต่ละคำนั้นมาก่อนหรือว่ามาหลัง อย่างเช่นใน โองการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้กล่าวถึงความประเสริฐ ในการ ออกในหนทางของอัลลอฮฺ โองการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั้น ในซูเราะห์อัตเตาบะห์ นะอย่างเช่นในซูเราะห์อัตเตาบะห์ พระองค์ได้ทรงตรัสว่า อัลลซีนอามานูวะฮาจรูวะจาฮะดูฟีซะบีลิลลาฮิบิอัมวาลิฮิมวะอันฟุซิฮิม อะอซะมุดะรญะตันอินดัลลอฮ์ วะอูลาอิกะฮุมุลฟาอิซูน บรรดาผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ และได้อพยพไปยังหนทาง อพยพไปยังในหนทางของพระองค์นะหมายถึง ผู้ที่อพยพนั่นนะ วะจาฮะดูและได้ต่อสู้ ในหนทางของพระองค์ฟีซะบีลิลลาห์ บิอัมวาลิฮิมวะอันฟุซิฮิม ด้วยกับทรัพย์สมบัติของพวกเขา และชีวิตของพวกเขา อะซะมุดะรญะตันอินดัลลอฮ์ นั่นคือพวกเขานั้นย่อม เป็นผู้ที่มีระดับสูงที่สุดณที่อัลลอฮ์ วะอูลาอิกะฮุมุลฟาอิซูน และชนเหล่านี้แหละพวกเขาก็คือ ผู้ที่ จะได้รับชัยชนะนะหรือว่าพวกเขาคือผู้ที่ มีชัยชนะ และในโองการที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็พูดในทำนองเดียวกัน นั่นคือลายัสตวิลกออิดูนมินัลมุมินีนฆอยรุอุลิดดรริ วัลมุจาฮิดูนฟีซะบีลิลลาฮิบิอัมวาลิฮิมวะอันฟุซิฮิม อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าไม่มีความเท่าเทียมกันลายัสตวี อัลกออิดูนมินัลมุมินีน คนที่ไม่ออกต่อสู้หมายถึงคนที่นั่งนะ ไม่ออกต่อสู้ ฆอยรุอุลิดดรริโดยที่เขาเหล่านั้นไม่ได้เป็น ผู้ที่ได้รับ ความเดือดร้อนหรือผู้ หรือไม่ใช่เป็นผู้ที่ว่าลำบากแต่อย่างใด กับบรรดาผู้ที่วัลมุจาฮิดูนกับบรรดาผู้ที่เสียสละต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์ด้วยกับทรัพย์สมบัติของพวกเขาและชีวิตของพวกเขา อันนี้คือ อัลลอฮ์พูดอีกเหมือนกันในเรื่องของการ ต่อสู้นั่นนะด้วยกับ ในหนทางของอัลลอฮ์นั้นด้วยกับเงินทอง และก็ร่างกาย ผู้ที่เสียสละ ด้วยกับเงินทอง และก็ร่างกายนะ และก็ในซูเราะห์อันนิสาอีกนะ ก็มี โองการที่พระทรงตรัสว่าอินนัลลซีนะอามานูวะฮาจารู อันนิสาตะกี้ในซูเราะห์อันนิสานะ ดูในซูเราะห์อัตเตาบะห์อินนัลลซีนะอามานูวะฮาจารู วะจาฮะดูบิอัมวาลิฮิมวะ วะอันฟุซิฮิมฟีซะบีลิลลาห์วัลลซีนะอาววะนัศรูอูลาอิกะบะอฎุฮุมเอาลียาอุบะอ แต่ที่จริงบรรดาผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ และก็ได้อพยพ และได้ต่อสู้ ด้วยกับเงินทองของพวกเขาหมายถึงต่อสู้นี่คือญิฮาดนะการเสียสละ การทุ่มเท ด้วยกับทรัพย์สมบัติของพวกเขา และชีวิตของพวกเขา วัลลซีนะอาวะและบรรดาผู้ที่ช่วยเหลือ หรือว่าที่ให้ที่พักอาศัยอูลาอิกะบะอฎุฮุมเอาลียาอุบะ พวกเขาก็คือคนที่ มีความรักซึ่งกันและกันหรือว่า นะพวกเขาก็คือเป็นส่วนหนึ่ง จากอีกบางส่วนหรือว่าช่วยเหลือ อีกบางส่วน อันนี้คือในซูเราะห์ อัลอันฟาลทีนี้เราจะ สังเกตว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้กล่าวนั่นคือเกี่ยวกับ เงินทอง มาก่อนร่างกาย โองการต่างๆนี้อัลลอฮ์พูดเงินทองนั้น การต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์ด้วยกับเงินทองและก็ร่างกาย อันนี้คือส่วนใหญ่ในอัลกุรอาน เงินทองและก็ร่างกายให้เงินทองมาก่อน แต่เรามาดูในซูเราะห์ อีกซูเราะห์หนึ่งนะคือซูเราะห์อัตเตาบะห์ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวถึง เกี่ยวกับร่างกายมาก่อนเงินทอง นั่นก็คือในโองการที่พระองค์ได้ทรงตรัสว่าอินนัลลอฮะอัชตะรา มินัลมุมินีนะอันฟุซะฮุมวะอัมวาละฮุม บิอันนะละฮุมุลญันนะห์ อัลลอฮ์ ยุกอติลูนฟีซะบีลิลลาฮิ ฟะยักตุลูนวะยุกตะลูน วะอดันอะลัยฮิฮักกันฟิตเตารอติวัลอินญีลวัลกุรอาน วะมันเอาฟาบิอะฮดิฮิมินัลลอฮ์ฟัสตับชิรูบิบัยอิกุมุลลซีบายะตุมบิฮิ วะซาลิกะฮุวัลฟาวซุลอะซีม ความว่าแท้จริงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูได้ซื้อ หรือว่าแลกนั่นนะ ซื้อหรือว่ามีการแลกเปลี่ยน อินนัลลอฮะอัชตะรา นะหรือว่ามีการซื้อขายกัน กับบรรดาผู้ศรัทธานั้นมินัลมุมินีนจากบรรดาผู้ศรัทธานั้นน่ะ ด้วยกับ ชีวิตของพวกเขาและเงินทองของพวกเขาโดยที่พวกเขาจะได้รับสวนสวรรค์เป็นการตอบแทน บิอันนะละฮุมุลญันนะห์ โดยที่พวกเขาอยู่กอติลูนฟีซะบีลิลลาห์พวกเขาก็ต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์ นะฟะยักตุลูนวะยุกตะลูน พวกเขาจะฆ่าผู้อื่นหรือว่าจะถูกฆ่าก็แล้วแต่ นั่นคือถ้าหากว่าออกในหนทางของอัลลอฮ์ ต่อสู้เพื่อปกป้องศาสนาอิสลาม นะต่อสู้เพื่อบ้านเมืองอิสลาม อันนี้คือหนทางของอัลลอฮ์ อัลลอฮ์โองการนี้อัลลอฮ์ให้ ร่างกายมาก่อนเงินทองแต่ว่า เพราะอะไรล่ะพี่น้อง นั่นคือโองการส่วนใหญ่นั้น บอกว่าเงินทองและก็ร่างกายซึ่งโองการต่างๆนั้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูพูดเกี่ยวกับเรื่องญิฮาดพี่น้องถ้าเราจะ มาคำนวณนั่นน่ะหรือว่ามาพิจารณาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพูดถึงเรื่องญิฮาด ทีนี้การญิฮาดที่ประเสริฐ หรือการญิฮาดนั้นน่ะก็จะต้องใช้เงินทองก่อน เตรียมทรัพย์สมบัติ เพื่อเตรียมเสบียง ในการออกญิฮาด นะเตรียมอาวุธอันนี้ ต้องเตรียม ในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆอันนี้คือต้องพร้อมและก็ต้องทันสมัยที่สุดก็ว่าได้ นั่นอัลลอฮ์ให้ทำสาเหตุ และหลังจากนั้นก็ต่อสู้ด้วยกับร่างกาย อัลลอฮ์นี่พี่น้องซิรหรือว่า ความมหัศจรรย์ที่ซ่อนเร้นของมัน นะทหารตำรวจก็เหมือนกันคนที่ดูแลบ้านเมืองพิทักษ์ความดี นะจะต้องมีอาวุธมีอะไรพร้อมเพรียงก่อน จะต้องทันสมัยที่สุด นะปกป้องบ้านเมือง นะปราบปรามคนที่ชั่วร้าย ก็ต้องใช้เงินทอง นะทุ่มเทไปเลยพี่น้อง ในหนทางนี้นะให้ให้ ให้ที่สุด ทหารกับตำรวจนี่ต้องทันสมัยที่สุด นะต้องทันสมัยกว่าพวกโจรพวกคนร้ายๆ ต้องรู้ทันพวกเขาก่อน นะต้องทันสมัยที่สุดแล้ว อย่าล้าหลังไม่ฉะนั้นโดนหลอกอันนี้คือ การเช่นเดียวกันการออกญิฮัดในหนทางของอัลเลาะห์ที่อัลเลาะห์กล่าวนั่นน่ะ เงินทองต้องมาก่อนต้องเตรียมเสบียงเตรียมอาวุธ ถึงจะออกญิฮัดได้ ก็เลยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ พูดเกี่ยวกับเรื่องเงินทองมาก่อนร่างกายแต่ส่วนเรื่องสวรรค์นั่นน่ะโองการที่อัลลอฮ์ให้พูดเกี่ยวกับร่างกายมาก่อนเงินทองนั้นอัลลอฮ์พูดเกี่ยวกับเรื่องสวรรค์ก่อนแต่ว่า ถ้าจะเรียกเรื่องสวรรค์นั่นน่ะ ร่างกายมาก่อน เพราะเป็นเรื่องหนัก ก็เลยพระองค์ได้ทรงตรัสว่าอินนัลลอฮะอัชตะรามินัลมุมินีนะอันฟุซะฮุมวะอัมวาละฮุม บิอันนะละฮุมุลญันนะห์ แต่จริงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงได้ซื้อหรือว่ามีการแลกเปลี่ยนต่อกับบรรดาผู้ศรัทธานั้นน่ะ ด้วยกับ ร่างกายของพวกเขา และเงินทองของพวกเขาโดยที่พวกเขาจะได้รับสวนสวรรค์เป็นการตอบแทน อัลลอฮ์นี่ ให้ร่างกายมาก่อนเพราะอะไรล่ะพี่น้องเพราะร่างกายนี่เป็นหลัก จะได้สวนสวรรค์ร่างกายเป็นหลัก ถ้าว่าเงินทองเป็นหลักนั่นน่ะ ป่านนี้กับคนรวยๆเขาก็คงได้รับสวนสวรรค์ไปกันใหญ่ นะมันก็ไม่ใช่ว่าเรื่องง่าย จะได้สวนสวรรค์เอาร่างกายมาก่อนแล้วก็หลังจากนั้นก็ตามมาด้วยเงินทอง อัลลอฮ์นี่ถ้าหากว่า ซื้อเงินทองก่อนพี่น้องป่านนี้คนจนก็เสียเปรียบ คนจนๆก็เสียเปรียบคนรวยๆก็จะได้สวรรค์กันไปกันใหญ่ แต่นี่คือด้วยกับร่างกายซะก่อนร่างกายสำคัญ แล้วก็ร่างกายนั้นบางครั้งเป็นเรื่องหนัก จะต้องต่อสู้ด้วยกับร่างกายก่อน และหลังจากนั้นก็เงินทอง อัลลอฮ์นี่คือถ้าพูดเกี่ยวกับเรื่อง สวนสวรรค์พี่น้องจะเลขด้วยกับสวนสวรรค์แน่นอนการญิฮาดด้วยกับร่างกายนั้น ยิ่งใหญ่ที่สุด อันนี้คือลองดูพี่น้องลองพิจารณาอัลลอฮฺอักบัร และก็บางโองการอีกพี่น้องนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้กล่าวซ้ำบางคำนั้นน่ะมากมายในอายะห์เดียวกัน บางคำนั้นมีซ้ำ ซึ่งการซ้ำนั้นล้วนแล้วในอัลกุรอานเป็นความหมาย นะไม่ใช่ว่าซ้ำ แบบ ไร้สาระไม่ใช่ในอัลกุรอาน ถ้ามีคำคำใดที่ซ้ำแสดงว่ามีความหมาย เราพิจารณาในโองการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้กล่าวในซูเราะห์อัรรูมนะโองการที่ห้าสิบสี่ พระองค์ได้ทรงตรัสว่าอัลลอฮุลลซีคอละกะกุมมินฎอฟิน ซุมมะญะอะละมินบะอดิฎอฟินกุวะฮ์ ซุมมะญะอะละมินบะอดิกุวะตินฎอฟัน วะชัยบะฮ์ ยะคลุกุมายะชา วะฮุวัลอาลีมุลกอดีร นะลองดูคำว่าฎอฟ กับคำว่ากูวะห์นี่จะซ้ำกัน นั่นคืออัลลอฮุลลซีคอละกะกุมมินฎอฟแท้ที่จริงพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูได้สร้างพวกท่านมาจากความอ่อนแอ นั่นคำหนึ่งแหละซุมมะญะอะละมินบะอดิฎอฟินกูวะห์และหลังจากนั้น นะอัลลอฮ์ได้ให้พวกท่าน จากความอ่อนแอนั้น อ่อนแออีกแล้ว ให้ให้มีพลัง นะนี่คือเพิ่มเข้ามาข้อพลัง ซุมมะญะอะละมินบะอดิกูวะตินฎอฟันวะชัยบะห์และหลังจากอัลลอฮ์ให้พวกท่านมีพลังอีกแล้ว ดูคำว่าพลังอีกแล้ว ให้อ่อนแอ หลังจากที่พระองค์ได้ให้พลังกับพวกท่านนั้นพระองค์ก็จะให้พวกท่านอ่อนแออีกและก็แก่ลง วะชัยบะห์ก็คือแก่ ยะคลุกุมายะชาพระองค์จะทรงสร้าง อะไรก็ได้แต่ที่พระองค์ทรงประสงค์ จะสร้างอะไรอย่างไรก็ได้ นะ วะฮุวัลอาลีมุลกอดีรและที่จริงพระองค์นั้นทรง มีความปรีชาญาณผู้ทรงมีความสามารถ อัลลอฮ์นี่คือ ความการสร้างของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าเราอ่านความหมายของมันก็คือเข้าใจ นะก็คือเข้าใจแล้วว่าอัลลอฮ์สร้างมาแรกๆกันอ่อนแอ และก็ให้ความหลังจากอ่อนแอนั้นให้มีพลัง และหลังจากมีพลังนั้นให้อ่อนแอกลับ นะ และหลังจากนั้นก็ให้ด้วยให้ ทั้งแก่ด้วยทั้งอ่อนแอและก็แก่ด้วย นี่คือคำที่อัลลอฮ์ซ้ำกัน ทีนี้เราจะมาพูดถึงการซ้ำนั้น อัลลอฮ์พูดความอ่อนแอนั้นสองครั้ง นะพูดความอ่อนแอนั้นสองครั้งและพูดถึงความพลังนั้นสองครั้ง และหลังจากนั้นอ่อนแอไปอีกแสดงว่าอ่อนแอในสามครั้งทั้งหมด นั่นคือมีบรรดาอุลามะบางท่านก็บอกว่า ความอ่อนแอเนี่ยมันมีมาก ก็แสดงว่ามันก็มีมากในมนุษย์ อ่อนแออันที่หนึ่งเลยก็คือตอนแรกเริ่มที่อัลลอฮ์สร้างมันอ่อนแอ ตอนที่อยู่ในท้องของมารดา อัลลอฮ์ อ่อนแอเลยตอนที่อยู่ในท้องของมารดานั่นน่ะดอฟ เป็นผู้ที่อ่อนแอ สิ่งที่อ่อนแอพวกเราอัลลอฮ์สร้างมาจากสิ่งที่อ่อนแอพี่น้อง อย่าได้ทำ เป็นตะกับบุรนะอย่าได้ทำยิงยโส อย่าได้โอหัง นะอย่าได้ กดขี่ผู้อื่น นั่นดูตัวเราเองที่มาอ่อนแอ และหลังจากนั้นก็อีกที่อัลลอฮ์กล่าวซ้ำนั่นคืออ่อนแอตอนที่เกิดมาก็อ่อนแอ เกิดมาใหม่ๆก็อ่อนแอ ลองดูเปลี่ยนสภาพหนึ่งก็อ่อนแออีก ออกมาจากท้องแม่แล้วก็อ่อนแอ ใครจะยกอะไรอะไรเราอย่างไรก็ได้ นะจะยกไปไหนก็ได้เราทำอะไรไม่ได้เลยพี่น้อง นั่นคือให้รู้ถึงธาตุแท้ของมนุษย์ จะเขาจะใส่เสื้ออะไรเราก็ได้แล้วแต่เขา นะแล้วแต่ผู้แล้วแต่คนที่อุ้มเรา จะพาไปไหนก็แล้วแต่เขาอ่อนแอ อัลลอฮ์นั่นคือให้เห็นถึงความอ่อนแอ และหลังจากนั้นก็มีพลังอันที่หนึ่งก็คือเริ่มมีพลังแล้ว อ่านี่ อัลกูวะอัลลอฮ์กล่าวสองคำสองครั้งในโองการนี้ หลังจากนั้นก็เริ่มมีความแข็งแรงแล้ว เริ่มเป็นเด็กเป็นหนุ่มมานี่ เริ่มมีความแข็งแรงขึ้นนั่นคือเริ่มมีความแข็งแรง ตอนที่เป็น เด็กหนุ่มนั่นน่ะก็เริ่มแข็งแรงและเป็นผู้ใหญ่ก็แข็งแรงที่นี่ อ่าเป็นผู้ใหญ่ก็ยังแข็งแรง ยังเป็นอายุ ยี่สิบสามสิบยังแข็งแรง พอหลังจากนั้นน่ะก็เริ่มแก่นั่นดอฟอีกครั้งหนึ่ง อัลลอฮ์ จะ อ่อนแอกลับไป จะอ่อนแอที่สุดเลยพี่น้องจากที่ว่ากินอาหารได้หลาย หลายคำหลายจาน เริ่มแล้วบอกว่าจานเดียวพอไม่ไหว นานๆเข้าก็ กินไม่ไหวอีกแล้วกินได้แค่ครึ่งจาน นั่นตอนแก่ๆพี่น้อง บางคนก็คำสองคำ แก่ๆแล้วก็สุดท้ายก็บางครั้งทานได้เพียงคำเดียว แล้วก็จนบางครั้งทานอะไรไม่ได้แหละ อ่อนแอที่สุดเลยทั้งนั้น ทั้งอ่อนแอและก็แก่อัลลอฮ์ว่าดอฟันวะชัยบะ อัลลอฮ์นี่คือโองการพี่น้องลองพิจารณา ลองพิจารณาพี่น้องในโองการนั้นที่ซ้ำกันความอ่อนแออ่อนแอแล้วอ่อนแออีกแล้วก็มาเริ่มแข็งแรงแข็งแรงแล้วแข็งแรงขึ้นไปอีกเริ่มแข็งแรงขึ้น ตอนเด็กๆก็เริ่มแข็งแรงแล้ว ตอนอยู่ประถมก็เริ่มแข็งแรงยิ่งมัธยมก็ยิ่งแข็งแรงขึ้นไปอีกจนกระทั่งถึงจุดสุดยอดของมัน แล้วก็เริ่มอ่อนแอลงไปอีกแล้วก็แก่ทีนี้ ซุมมะญะอะละมินบะดิกูวะตินฎอฟัน วะชัยบะ อัลลอฮ์นี่คือ ให้พิจารณาในอัลกุรอานแต่ละคำแต่ละอายัดพี่น้องนะล้วนแล้ว มีความหมายมี ความสละสลวยของมัน และก็ใน อัลกุรอานุลกะรีม อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สาบานมากมายในอัลกุรอาน ได้สาบานต่อสิ่งต่างๆ อย่างเช่นพระองค์ได้ทรงตรัสว่าวัชชัมซิวะดุฮาฮา ขอสาบานด้วยดวงอาทิตย์ วะดุฮาฮาและก็แสงอัดดุฮา วัลกอมริอิซาตะลาฮา และก็ ขอสาบานต่อ ดวงจันทร์ อิซาตะลาฮาที่มันโคจรหลังดวงอาทิตย์หมายถึงโคจรที่เรานับนะที่เราเห็นนั่นนะกับเราในโลกนี้นั่นนะมันมือเดินเดินตามหลังดวงอาทิตย์ วันนะฮาริอิซาจัลลาฮาและสาบานต่อกลางวัน ที่มันได้ ให้แสงสว่าง นะอิซาจัลลาฮาเมื่อมันประกายแสง วัลไลลิอิซายักชาฮาแล้วก็ขอสาบานต่อเวลากลางคืนที่มันได้มาปกคลุมได้มาปกปิดเหมือนอย่างนั้นยักชาฮาแปลว่าปกปิด วัสสมาอิวะมาบะนาฮา แล้วก็ขอสาบานด้วยกับชั้นฟ้า ที่มันได้ที่เราได้สร้างมัน และสิ่งที่สร้างมัน องค์ประกอบของมัน ชั้นฟ้านั่น วัลอารดิวะมาตะฮาฮาและสาบานด้วยกับแผ่นดินและทรง และสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ให้มันแผ่ กระจายไปนั่นน่ะ วะนัฟซิวะมาซาวาฮาและก็สาบานด้วยกับชีวิตของมนุษย์หมายถึง และพระองค์ได้ให้มันสมบูรณ์ ให้ร่างกายสมบูรณ์นี่ อัลลอฮ์ทรงสาบานทำไมล่ะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูทรงสาบานนั่นพี่น้อง นั่นก็คือ จะให้บอกว่าสิ่งดังกล่าวนั้นไม่ใช่สิ่งธรรมดา สิ่งดังกล่าวนั้นคือสิ่งที่มหัศจรรย์ อัลลอฮ์สิ่งที่ยิ่งใหญ่ดวงอาทิตย์เนี่ยพี่น้อง อัลลอฮ์อัชชัมส์เนี่ยมากของมัน ความยิ่งใหญ่ของมันความยิ่งใหญ่ในการสร้างของมันนั่นน่ะ ความมหัศจรรย์ของดวงอาทิตย์อีกพี่น้อง อัลลอฮ์นี่เนี่ยแล้วก็เนี่ยมาที่คนได้รับ นะจากประโยชน์อันมากมายที่คนได้รับจากดวงอาทิตย์นั้น นี่เราอัลลอฮ์ทรงสาบานสิ่งนี้แต่ว่านั่นแหละเหมือนกับว่าเรานั้นไม่ค่อยเห็นถึงคุณค่า ไม่ให้เราถึงไม่ได้ขอบคุณต่ออัลลอฮ์ในเนืมาดังดังกล่าว ก็เลยนี่แหละมา เราก็อ่านเป็นบ่อยๆพี่น้องแล้วก็ให้เรารำลึก กับสิ่งที่ยิ่งใหญ่เหล่านี้ นี่ถ้าคนเกิดมาเนี่ยพี่น้องนะ แล้วเกิดมาโดยสภาพที่ตาบอดไม่เห็นดวงอาทิตย์เลยเนี่ย แล้วก็ถ้ารักษาได้นะหลังจาก ยี่สิบปีสามสิบปีผ่านไปดูรักษาได้ตามามองเห็น อัลลอฮ์แล้วก็เขาเห็นดวงอาทิตย์เนี่ย แน่นอนเลยเขาจะยืนอย่างตะลึง วันแรกที่เขาเห็นดวงอาทิตย์ ตะลึงเลยอัลลอฮ์นี่คืออะไรเนี่ย ยิ่งใหญ่ ความมหัศจรรย์นี่คือคนคนแรกที่จะเห็นดวงอาทิตย์นั่นนะมันก็ ตะลึง หลังจากที่เขามีสติปัญญามีการมีความเข้าใจ อัลลอฮ์น่าจะเห็นถึงความยิ่งใหญ่ของดวงอาทิตย์ อะไรกันเนี่ยความยิ่งใหญ่ความมหัศจรรย์เป็นเหมือนกับไฟส่องนะพี่น้อง มนุษย์เราถ้าว่าวันนี้ผลิตไฟฉายนะก็ไม่สว่างเท่านี้ แล้วก็พลังของมันก็หมดแบตเตอรี่ แต่ดวงอาทิตย์เนี่ย มันก็อยู่อยู่บนศีรษะของเราแล้วก็มันส่องให้กับเรา ถึงแสงสว่างให้แสงสว่างในโลกนี้นั่น อัลลอฮ์นี่คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่เช่นเดียวกับอัลกอมาร ดวงจันทร์ที่มันเป็น มันโคจร นับวันนับคืนเป็นเครื่องหมาย วันนะฮาร แล้วกลางวันลองดูสิพี่น้องอัลลอฮ์ให้กลางวันมา ให้แสงสว่างใน โลกในในโลกดุนยานี้ในเวลากลางวัน อันนี้เนี่ยมา วันเลยแล้วก็กลางคืนดู เมื่อมันปกคลุมดูปิด มันก็อัลลอฮ์ไม่ให้เห็นอะไร ปกคลุมพี่น้อง มืดไม่รู้ไม่รู้ว่าเป็นอะไรอะไรเป็นอะไรก็ไม่รู้ เหมือนปกปิดมาปกปิดและความสงบเป็นเนี่ยมาเหมือนกันอีกกลางคืนพี่น้อง วัสสมาแล้วก็ท้องฟ้า วะมาบานาฮาแล้วก็สิ่งที่ นะได้สร้างมัน วัลอาร์แล้วก็ผืนแผ่นดินเนี่ยเนี่ยมาผืนแผ่นดิน อัลลอฮ์ให้ผืนแผ่นดินนี้พี่น้องลองดูคนได้ปลูกนั่นปลูกนี่ ด้วยดินผืนแผ่นดินเดียวนะ อัลลอฮ์ให้เกิดพืชพันธุ์หลายชนิด ยุสกอ มิมมาอิวาฮิดนะจากน้ำอันเดียวน้ำอันเดียวกันนั่นแหละ ให้ พืชพันธุ์ออกมาจากผืนแผ่นดินนี้ได้อย่างไร อัลลอฮ์ให้เรารับประทานอาหารเป็นพืชพันธุ์หลากหลายชนิด อัลลอฮ์ด้วยกับแผ่นดินนี้เนี่ยมาดินนะพี่น้อง นี่ก็มีการซื้อขายกันยุคปัจจุบันใช่ไหมดินเนี่ยมาดินดี นะดินที่มีประโยชน์ ทางด้านสารอาหารอันนี้ ดิน วะนัฟซิและก็ชีวิตอัลลอฮ์นี่ให้เรารำลึกถึงชีวิตของพวกเรา ความมหัศจรรย์ในในสิ่งที่เราสร้างในร่างกายของมนุษย์ นี่เนี่ยมาอันยิ่งใหญ่ นั่นคือนั่นแหละแต่ว่าเราไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นถึงคุณค่าพี่น้องนี่คืออัลลอฮ์ให้สาบานแล้วก็ให้เรารำลึกถึงตลอด อันนี้คือเราต่อต่อไปหลังจากนี้ อ่านโองการต่างๆพี่น้องให้เรารำลึกด้วยแล้วก็ให้เราขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา หรือในในในสุเราะห์อื่นๆวัดดุฮานี่ขอสาบานด้วยเวลาสาย หรือ ว่าวัลไลลิอีซาซะจาแล้วก็ขอสาบานด้วยกลางคืนที่มัน เงียบสงัด หรือว่าวัลอัศรีขอสาบานกับกาลเวลา อัลลอฮ์เวลานะพี่น้องตัวเป็นประโยชน์ คนบางคนพี่น้องเวลาไม่เพียงพอคนบางคนนั้นมีงานมาก แต่เวลาไม่ทัน ในแต่ละวันแต่ละคืนเขาเวลาไม่ทัน อัลลอฮ์นี่เนี่ยมะความโปรดปรานหรือว่าความมีอันคุณค่าของเวลาแต่บางคนนั้นไม่รู้จักคุณค่าของเวลาพี่น้อง ก็ได้ เฉยเมยทำในสิ่งที่ไม่มีประโยชน์หรือผ่านไปแต่เป็นวันๆอย่างนั้น ไม่ได้มีผลผลิตใดๆทั้งโลกนี้และโลกหน้าอันนี้คืออัลลอฮ์ยิ่งใหญ่อีกพี่น้องนะ ในเรื่องของการสาบานต่างๆในอัลกุรอานุลกะรีมก็ให้เรารู้ว่าสิ่งนั้นก็คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่และสิ่งที่มีประโยชน์สิ่งที่มหัศจรรย์โดยซ้ำไป ครับพี่น้องครับอัลลอฮ์นี่คือจาก ความมหัศจรรย์ของอัลกุรอานุลกะรีมอินชาอัลลอฮ์เราค่อยมาพูดมาพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะ ก็ขอดุอาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พระองค์ทรงเมตตาเราทุกๆคน นะให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรง ให้เพิ่มให้พวกเราเพิ่มความรู้ที่มีประโยชน์ ประทานความรู้ที่มีประโยชน์ให้แก่พวกเราและก็ให้เราเกิดประโยชน์ด้วย แล้วขอดุอาให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทาน อามานที่ซอเลห์แล้วก็ขอให้พระองค์ทรงตอบรับอามานของพวกเราด้วย แล้วขอดุอาให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พวกเรา ขอดุอาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้อภัยโทษให้แก่พวกเรา นะแล้วก็ขอให้พระองค์ทรงเมตตากรุณาจากสิ่งที่ผิดพลาดหรือว่าสิ่งที่มันขาดตกบกพร่อง ในการงานของพวกเราณที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็วันนี้ก็ขอเพียงเท่านี้วัลลอฮุอาลัมวะศ็อลลัลลอฮุวะซัลลัมอะลานบีนะมุฮัมมัด วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์